สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับครูอุ้ม thebootymaker <laughs> วันนี้นะคะครูอุ้มจะมาสอน How to shoulder packing หลายคนอาจจะแบบงง shoulder packing คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋าหรือเปล่าสะพายที่หัวไหล่ <laughs> จริงๆไม่ใช่นะคะ มันคือการสร้างความมั่นคงให้กับข้อต่อหัวไหล่สะบักนะคะก่อนการออกกำลังกายนะคะเอาเป็นว่ามันสำคัญ เพราะว่าครูเห็นหลายๆคนนะ ก็ยังทำผิดๆกันบางคน train มาสักแบบหลายสักระยะแล้ว ก็ยังไม่รู้จักเลยว่า shoulder packing คืออะไรนะคะอุ้มอยากให้แบบ back to basic เนอะแล้วก็ลูกศิษย์ครูอุ้มหลายๆคนนะคะครูก็อยากให้ลูกศิษย์ครูดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จะมาออกกำลังกายกับครูอุ้มอ่ะเราต้องแบบเรียนก่อนเรียนการทำ mobility training นะคะ stability training นะคะก็คือการฝึก ความพร้อมของร่างกายก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอะไรเราถ้าเรายังรู้จักเอ้ยการจัด position posture ร่างกายให้ถูกเฮ้ยตรงนี้เราต้องแพ็คนะเอ้ยกล้ามท้องเราต้องเกร็งยังไงอะถ้าเราทำไม่ถูกนะคะมันเกิดอะไรคะเกิดการบาดเจ็บได้แล้วก็อันตรายมากนะคะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ มาค่ะ ก่อนที่หลายๆคนเนาะมาเรียนกับครูอุ้มนะคะลูกศิษย์ครูอุ้มนะคะ ก่อนที่จะแบบว่า ออกกำลังกายทุกครั้งนะคะครูอุ้มจะสอนการทำ shoulder pack ตลอดนะเพราะครูอุ้มรู้สึกว่า มันสำคัญนะคะในการออกกำลังกายเนาะก็ ครูอุ้มจะสอนอย่างนี้นะคะ คือเรานอนหงายกับพื้นเนาะ จริงๆคน beginner เนี่ยบางทีพูดไปมันก็อาจจะงงนะคะ แต่ว่าลอง feel อย่างนี้นะคะ นอนหงายกับพื้นนะคะ แล้วเอามือวางข้างลำตัวแบบนี้นะคะ แล้วยกแขนขึ้นนะคะ ข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดยืดอกนะคะ กดหัวไหล่ลงนะคะ แล้วก็ ดึงลงนี้นะคะปล่อยให้สุดนะคะ ปล่อยปล่อยแล้วก็ดึงลง 2นะคะ ยืดอก 3 4นะคะ ตอนดึงลงเนี่ยเราจะรู้สึกว่า สะบักมันถูกแบบ contract นึกออกไหมคะ5นะคะถูก retract 6 7นะคะ8นะคะลองทำสัก8ถึง10 ครั้งละ3เซตนะคะ หรือทำพร้อมกันก็ได้นะคะ ดึงลงนะคะ เกร็งท้องแอนอกแล้วก็ดึง1นะคะ2 3เนี่ยเราจะรู้สึก feel ถึงสะบักว่ามันถูก contract ถูก retract ถูก หัวไหล่ดูถูก depress ลงนะคะ3 4นะคะ5 6 7 8 9 10 อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราฝึกแบบนอนแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะฝึกแบบยืนก็ได้นะการฝึกแบบยืนทำยังไงนะคะ อันนี้ครูอุ้มคิดมาเองเนาะมันเป็นความประสบจากประสบการณ์ที่ครูอุ้มสอนมา6 ปีแล้วคือใน เขาเรียกอะไรในหลักสูตรที่เขาสอนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบให้นอนหงายและทำฝึก contract ฝึก retract ฝึก compress ลงอย่างนี้นะคะแต่ของครูเนี่ยครูเอาแบบ ง่ายๆเลยนะครูอยากให้เข้าใจง่ายๆเลยครูให้ลองประสานมือแบบนี้นะคะไว้ข้างหลังอย่างนี้เนาะเวลาเราประสานมืออย่างเงี้ยไว้ข้างหลังอะ shoulder หัวไหล่เราจะถูกเหมือน roll ไปด้านหลังอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ยืดอก นะคะพอยืดอกปุ๊บนะคะเรากดลง ความรู้สึกเหมือนมีคนมากดน้ำหนักที่มือเราเนี่ยคือ shoulder pack แล้วนะคะ shoulder แบบหัวไหล่มันถูกแพ็คและมันถูกสะบักถูกแพ็คนะคะแล้วก็ลองทำอย่างนี้สัก 8-10 ครั้งทัก 2-3 เซตนะคะทำอย่างนี้1แล้วก็ปล่อย 2แล้วก็ปล่อย 3แล้วก็ปล่อย 4แล้วก็ปล่อย 5แล้วก็ปล่อย 6แล้วก็ปล่อย 7แล้วก็ปล่อยนะคะ8แล้วก็ปล่อยยืดอกนะคะ9อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อย10เนี่ย shoulder pack แต่เกร็งท้องนะคะหลังไม่แอนอย่างนี้นะก็คือเชิดอกยืดอกนะคะ chest up นะคะเกร็งท้องแล้วก็กดลงอันนี้คือแพ็คแหละเนี่ย shoulder pack นะคะการที่ไม่ pack shoulder จะเป็นยังไงการที่ไม่แพ็คสะบักไม่แพ็คหัวไหล่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่แพ็คนะคะเดี๋ยวคุณจะมีตัวอย่างให้ดูคนที่เราทำถูกทำผิด อันนี้นะคะฝึกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่าแบบ chin up pull up shoulder press front raise lateral ทุกอย่างต้องแพ็คหมดนะคะต้องแพ็ค ต้องทำให้ตรงนี้มันแน่นนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ถูกแล้วก็ผิดกันนะคะ มาดูความแตกต่างนะคะระหว่างการไม่แพ็คหัวไหล่กับแพ็คหัวไหล่เป็นยังไงเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครูเห็นบ่อยมากนะคะเวลาเราทำพูลอัพนะคะ ก็อันนี้นะคะอันนี้คือท่าที่ถูกต้องก่อนนะ อึ๊บ กดหัวไหล่ลงนะคะแล้วแทงยืด นะคะปล่อยนะคะ ดึง ปล่อย ขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้านะคะ อันนี้คือแบบที่ถูกนะคะแล้วแบบที่ผิดที่เห็นบ่อยๆเลยนะคะ ครูขอแบบ ให้มันไอ้นี่หน่อยเนาะเดี๋ยวไม่ปลอดภัย แบบที่ผิดนะที่แบบไม่ได้ shoulder packing นะคะ มาดูกันอึบ นะ ก็คือ ยังไงดี <laughs> อันนี้คือแบบเนี่ยไม่ได้แพ็ค เนี่ยไม่ได้แพ็คนะคะ ดึงนอกคอขึ้นเก่งไปหมดอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะไม่ได้ packing อันนี้น่าจะเห็นชัดอยู่นะคะท่านี้ นี่คือการปลดสะบักนะคะ compress สะบักนะคะ แพ็คหัวไหล่นะคะ ยืดอกเกร็งท้องนะคะ ยกดัมเบลไปด้านหน้านะคะ หายใจออกนะคะ อันนี้คือท่าดัมเบล front raise เล่นหัวไหล่ด้านหน้านะ และที่ครูอุ้มเห็นทำผิดกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือไม่แพ็คสะบักนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือผิดนะคะ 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 อีกหนึ่งท่านะคะ ดัมเบล side lateral raise นะคะ ก็เล่นหัวไหล่ด้านข้างเนาะ ที่ครูเห็น อันนี้คือเรามาดูแบบที่ถูกก่อนเนาะ ก็ยืนตัวตรงนะคะ แล้วก็ยกออกไปด้านข้างอย่างนี้เนาะ หายใจออก ช้าๆนะคะ กดสะบักลงนะคะ แพ็คให้แน่นนะคะ ลองดูด้านข้างนะคะ ลองดูด้านข้างนี้นะคะ ลองดูด้านหลังนะคะ อันนี้คือแบบถูกเนาะ แล้วมาดูแบบผิดนะคะ แบบผิดก็ อย่างนี้นะคะ ไม่ยก ไม่แพ็คสะบักเนาะ ยกหัวไหล่นะคะ นี่แบบผิดนะคะ โยกด้วยนะคะ อันนี้คือครูเห็นบ่อยนะคะเราไม่ต้องขำนะคะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงๆในยิมนะคะ แบบนี้นะ เห็นบ่อยมาก และที่ครูฟิลรู้สึกเนี่ยไม่ได้หัวไหล่เลยนะคะ ครูรู้สึกเต็มที่เลยที่หนอกอย่างนี้นะคะ <laughs> ปวดหนอกมากนะ ดูด้านหลังนะ โยกด้วย <laughs> อันนี้คือผิดนะคะ ไม่ควรทำนะ แล้วก็เห็นบ่อยมาก เอาจริงๆเห็นบ่อยมากเลยควรทำผิดอะ ไม่ขำนะ <laughs> ก็ขำตัวเองนะ แต่จริงๆครูจำอะไรที่มันถูกๆไปแล้วไง เวลาจะทำผิดอะ ต้องแบบตั้งสติเนื้อทำผิดทำไงวะ <laughs> มาค่ะ ตัวอย่างท่าสุดท้ายนะคะ คือท่า one arm dumbbell row นะคะ อันนี้ครูอุ้มก็เห็นทำผิดกันเยอะมากเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ อันนี้แบบถูกก่อนเนาะ เราจะยืนขาข้างนึง ถ้าเราไม่มีเบนช์หรือไม่มีที่จับเนาะ เราก็จับตัวเอง แล้วเราก็โรขึ้นฮะ แพ็คหัวไหล่ แพ็คสะบัก ดึงข้อศอกขึ้น หายใจออกนะคะ อันนี้คือแบบถูกนะ หน้าก็คือไม่ก้มเยอะเกิน แล้วก็ไม่เงยเยอะเกิน ไม่ก้มเยอะเกินนี้นะคะ เอาให้สบายมันให้กระดูกสันหลังมันตรงกันนะคะ โอเค ลองสลับข้างนะ ดูข้างนี้ ดูข้างนี้นะคะ แทงข้อศอกนะคะ แพ็คสะบักเนาะ หายใจออกนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูแบบผิดนะคะ ที่เห็นบ่อยมากเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วโลแล้วยกหนอก ตัวโยกนะคะ สะบักไม่เกร็งนะคะ ตัวโยก เกร็งหนอกตรงนี้นะคะ ลองดูอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือผิดนะคะ ไม่ควรทำแล้วอันตรายนะ แล้วคือที่ feel เนี่ยไม่ได้ไป feel อะไรเลย ครูอุ้มไป feel ตรงหนอกแบบตรงเนี้ยปวดหนอกเนาะก็คือบางคนน่ะออกกำลังกายแล้วบอกว่าเอ้ยทำไมเจ็บตรงนี้ปวดสะบักหรือบางคนที่มีปัญหาปวดกล้ามเนื้อเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การแพ็คสะบักหรือฝึกการฝึก shoulder pack เนี่ยมันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายนะ ถ้าคุณอยู่ออฟฟิศนั่งทำงานคุณสามารถฝึกได้เลย ประสานมือกดลง กดลงนะคะ หรือยืนเข้ากำแพงแบบที่ครูบอกเนาะกดลง หรือยืนหันหลังพิงกำแพงนะคะ แล้วแทงข้อศอกแล้วก็ปล่อย แทงข้อศอก บีบสะบักนะคะ contract แล้วก็ปล่อย อันเนี้ยได้หมดนะคะ คือไม่ใช่จำเป็นว่าคุณออกกำลังกายแล้วต้องฝึก shoulder pack นะคะคนที่มีอาการปวดสะบักปวดหลังเนี่ย อันนี้ก็ฝึกได้อย่างที่ครูบอกทำ10 ครั้งนะคะ 10-15 ครั้งทำ2-3 เซตฝึกนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างที่ครูบอกนะมันสำคัญมากนะคะ การฝึก shoulder pack นั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างท่าที่ถูกท่าที่ผิด มันยังมีอีกหลายท่านะที่แบบครูเห็นแล้วยังผิดกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ยกตัวอย่างแค่4ท่าพอก่อนนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการฝึก shoulder packing นะคะ ก็มันเป็นพื้นฐานเบสิกนะคะ ซึ่งแบบว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเอาเป็นว่าเราทำพื้นฐานให้มันแน่นให้มันปึกนะคะ ฟอร์มท่าฝึกเราก็จะได้สวยนึกออกปะพอฟอร์มท่าฝึกสวย เราออกกำลังกายแบบท่าจะดูโปรนึกออกปะแล้วเราก็จะไม่มีแบบไม่เจอปัญหาบาดเจ็บแล้วกลายเป็นกลัวการออกกำลังกายไปอีกนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้คนที่คุณรักนะคะเขาได้ออกกำลังกายได้ถูกต้องถูกวิธีนะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ครูอุ้มด้วยนะคะ ลูกศิษย์ครูอุ้มต้องฝึกนะคะ shoulder pack อ่ะห้ามทำผิดนะทำผิดครูอุ้มโกรธนะ <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Like we're 17. And we'll party like we're 17. Okay.